ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นรถกระบะรีโว่ตอนเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้อาการที่เสียมาก็คือเฟืองท้ายพังนะครับ อาการคือไม่มีน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายขาดเยอะเลย ทำให้ลูกปืนเพลาเดินหมูไหม้นะครับ แล้วก็แตก คราวนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนลูกปืน ไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนนะฮะ เปลี่ยนเฟืองท้ายลูกใหม่เลยนะครับ คันนี้ก็ลากมานะฮะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรติดต่อสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ